สวัสดีครับนำทุกท่านมาชม วัดภูพร้าวนะครับ อำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ชื่อเต็มๆก็คือวัดสิรินธรภูพร้าวนะครับ นี่วิวรอบๆนะครับ ที่มองเห็นอยู่นี้คือท้ายเขื่อนนะครับ เป็นท้ายเขื่อนสิรินธรครับ นะครับ ท้ายเขื่อนสิรินธรครับ พระอาทิตย์ก็ตกแล้วนะครับ มองไปเนี่ย นะครับ ผู้คนมากมายนะครับ อาจจะยังมองไม่เห็นนะครับ เต็มไปด้วยผู้คนนะครับ ที่มารอดู ต้นไม้เรืองแสงของเรานะครับ วัดภูพร้าวมหา วัด อะไรสิรินธรภูพร้าวนะครับ ยามเย็นครับ วิวรอบๆนะครับ พระอาทิตย์ตกดินแล้วนะครับ ที่มองเห็นนี่ก็คือเขื่อนสิรินธรนะครับ เขื่อนสิรินธร นะครับ ครับ ผู้คนมากมายครับ มารอชม ต้นไม้เรืองแสงนะครับ นี่ครับ เริ่มเรืองแสงแล้วนะครับ สลัวสลัวครับ นี่ครับ จุด ครับใกล้แล้วครับใกล้แล้ว ใกล้นะครับผู้คนมากมายเลยครับ โอแก้ว ลิงน้อย